ผมพยายาม
แม่นบ่ มาตอนใดจ้ะตอนเช้าบ่
ตอนเช้า
โอ้
ตอนเช้า
โอ้จะไปได้ปลาตะเพียนนะ
อืม
ได้แล้วครับติดหมดเลยเสีย
แม่นบ่
ทั้งตะเพียนทั้งดุกทั้งเข็ง
มาแล้วมาแล้ว
โอ
สารพัด
้ อืม
เอาแบบใดเอาจนจอมขาดเลยบ่
เอาจอมขาดเลยครับ
<laughs>
บานจน จอมจีกเลยบอกว้า ตั้งรถนะวาดเนาะ
ผมหวานบ่แตก
จะใครผมคือกันนั่นแหละ
<laughs>
ผมมาฮัดวานเหี้ยอยู่น้ำเสียเลยนี่
ว่า
ผมวันนี้สอนต้นวานแล้ว
<laughs>
ผมก็เพิ่งมาหัดวานแหอยู่
เมื่อ เมื่อนั้นผมมาวานเจบอกวานอย่าให้แตกเด้อว่าซั่น
แต่เอาไม่ไหว
ตอน <laughs> ครับ <laughs> โอ้
วานให้แตกได้เอา2 โลทีนะ ป่าในน้ำ <laughs> เอา2 โล
<laughs>
ดับวานเอาขึ้นบ่ได้เลยบาน
ตอน
นี่มันชักหน่อยลงนะครับนะ
ตอนนั้นตอนผมวานน่ะน้ำยังหลายอยู่เลย
เยอะเลย
น้ำยังเต็มอยู่เทิงอยู่
เยอะเลยครับ
เหรอ เดี๋ยวแต่ช่างมา
ติดปลาตะเพียนโอ้
น้ำยังเต็มอยู่บนอยู่ตอนผมหวาน
ติดปลาบึก ติดปลาบึกกับต้น
ปลาบึกด้วยเหรอ
โอ้ปลาดุก
ลงเร็วเนาะน้ำเนาะ
แห้งไว
อืม
ปลาดุกโอ้
ปลาดุกก็มี
เฮ้ย ปลาดุกไล่
โอ
โอ้ได้ไล่
้ โอ
ได้ทั้งรถ
้ โอ้คัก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 
ได้แล้วปลาดุกปลาอะไรพอ
โอ
เพียน้ ตะเพียนแต่รุ่นเล็กโอ้ยปลาดินนะ
บ่
อยากหน่อย
อืม อืม
ไม่ได้ลงแล้ว
อืม
7 ขีดบ่ครับ
ครับ
ว่า โอ้
โลใส่ได้5 โลปลา
ได้การเนาะ เออ
มีแต่ตัวเล็กๆเนาะบาด
เล็ก
ปลาดุกปลาเดือกก็ติดมาหมด
เล็กก็เอา
หมดเลย
เนื้อตัวใหญ่
เดี๋ยว เย็นใจเย็นๆ
อ๋อจะลงน้ำแล้วตัวนี้
ไม่เอาตัวนี้ตัวเล็ก
ปล่อยเลยทั้งรถ
บ่ อืม อ๋อปล่อยเนาะ โอ้ปลาดุกก็มี
ระวังด้วยครับปลาดุกนะ
<coughs> ปลาดุกสีทอง อืม
เอาออกไปมันยังไม่อยากได้
เอาบอลรุ่นนี้ก็ได้
เอา
ตัวนี้ที่ปล่อยไป
ไป
อืม
ดุกเยอะนะในบ่อเข้ามาอยู่ในบ่อนี้ก็เยอะเหมือนกัน
อืม
ไง
อ้าว
ไม่ต้องเข้ามายังไม่อยากได้โอ้โหหลายตัวปลาดุก ไปแต่ไปลงบ่อไป
อืม
โอ้หลายตัวนะน้ำนะปลาดุก นี่ตัวนี้ น้ำเอาปลาดุกไปกินนะ
บอครับ
เออลงไป
ปลาดุกมีแต่ตัวเหลืองๆเนาะบ่ได้จับไว้ให้ต้นเนาะ เหี้ย
อืม โอ้
เอาเดี๋ยว มาขัง
พรุ่งนี้วันพระเหรอเนี่ย
เออแม่น
ครับ
เออตุ่ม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 อยู่พรุ่งนี้ไม่ไปพรุ่งนี้ไม่ไปพาหมาไปหาหมอแล้วก็ไม่ขายแล้วพรุ่งนี้
<laughs>
ไปเลยตัวเล็ก
เอาไหม
เอาใหม่ครับเอาใหม่ โอ้ยเต้นลำวงอยู่บัดนี้
อืม ตัวเล็กปล่อยคืน ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็ไป
วิโรจน์เขามาเอาป๋า4 กิโลแม่ วิโรจน์มาป๋า4 กิโล
อ้าวเจ๊มาแต่สาย
ทำงาน
ระยะ
เป็นงานทอคำทอมืดเลยเนาะ
โอ้ยมาอยู่เฮือนก็บ่อยู่บ่ได้มีแต่แดด
<laughs>
แต่ยังโน่แล้ว
โอ้มันก็ได้4 ตัวนึงครับ
เอาไม่
แต่ตัวเล็กๆเอา
มันนี่แต่ตอนเช้ามันค่อยหลายตอนแรก
เอาปลาดุก
แม่นเมื่อประมาณน่ะน้ำยังอยู่ผีเนาะเจ๊เนาะ
โอ้ดูด
มันก็ลงเร็วเด้อเนาะ
สูบใส่นี่เด้
ปลูก
บ่า
ไอ้ต้นทุเรียน
โอ
ใส่ทุเรียน้
แห้งไว้
สูบทุกวันเด้
โอ้ เอาบ่ได้ใส่อัน
ไป
ปั๊มตัวพุ่นบ่ซะ บ่ได้ใส่แท่งตัวพุ่นบ่
โซลาร์เซลล์บ่ได้ใส่
โอ้
ขอให้ใส่น้ำสาขึ้นไปใส่มันจังมีวิตามินดี
บ
ถ้าไปเอาน้ำไปในโซลาร์เซลล์เลยมันจะสารอาหารบ่พอ
ู อืม ยังมีสารอาหารนั่นน้ำอาหารป่านี่เนาะ
มีมันจะเย็นเด้มันไม่ได้ดินแน่ได้ขี้ปลาแน่
เดิน เดิน
โอ้ครับ
นะ เริ่มมาละ
ปลาตะเพียนอยู่ริม
ใกล้แล้วละเอ็ดบ้านญี่ปุ่นก็ได้
บ้า
ครับ กำลังสิเทข้าน
ว่าสิโทรหาอยู่เป็นในห้องหรือบ่
<laughs> กำลังสิเทข้าน <laughs> เทข้านแล้วก็แล้ว <laughs> โอ้ดุมดำดุมดำดุมดำเลย
ตอนแรกโมเมนต์เวลามันไงตอนเช้าๆเป็นเวลามันจะเป็นแพร่อยู่
เนี่ยนะครับ
นั่นแหละวิโรจน์นี่
เออ
มันถึงสะบ่เสีย
แหละไอ้น้ำ ต้องไปไกลหรอก
เฮ้
เดี๋ยวมันติดตรงนั้นมีหินพี่
ตอนนี้บอกครับ
เหรอ
ติดหินแล้ว <laughs> ไม่มีคนลงดำเอาให้ ไม่รู้ได้ผมกันเลย
ต้นไม่อยู่ไม่มีใครดำ
เฮ้
ต้นอยู่ใครอยู่
ใกล้ๆนี่แหละ
ก็เห็นเจ้าขี่ซาเล้งออกไปแม่นบ่
ไป ก็ไปฮับเมียค่อยมาเมื่อกี้นี่
บ่
ก็ลงเบาหม้อแบตก่อนว่ารถมาพอดีพอเจ้าว่าเอาป่าโอ้
บ่
ชาร์จแบตไว้ในเหียนเสียละ
โอ้
ติดไหมนะครับ
ติดอยู่ครับ
โอ
แต่ไม่รู้ปลาอะไรตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
้ ปลาบึกแน่เลย
ปลาบึกมันบอกให้มาเจอได้บอกมันนอนโอ้ยใหญ่ๆมันนอน
บ้า
เป็นหลุมไหม
ตอนน้ำท่วมไอ้มองเจ้ายู่นี่นะไอ้ผ่านมันกิ้งเป็นบวกเป็นบวกลูกปลาบึกอะ
เออ โอ
แต่ญาติให้เจ๊โบกล้าลงได้ผม
้ โอ้ตัวใหญ่เอ
เออเนี่ยเห็นไหมตัวใหญ่แล้ว
้ย
พอเลยบัด
เอ้ย โอ
มีหดปลาโอ้ปลาดุกอีกแล้วตัวเก่า
้ ปลาดุก ปลาดุกตัวเก้า
เอ้ยแม่ง
นี่รุ่นนี้
<laughs> อืม
วันพระจะไปหมดต้นได้หลายโลด้วย 2-3 โล
ครับ เห็นเนาะ
รับปุ๊บ
อืม
รุ่นที่แม่ 4-5
อ
ตัวใหญ่เอออย่าง
ตัว
ืม
นั้นแหละตัวใหญ่ดิ
2 ตัวโล
อืม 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 โอ้ ดินเดาๆเลย อืม
เสียเราก็อาบน้ำแล้ว
อาบเอ้ยขึ้นเมื่อกี้นี่นะครับทำอะไรต่ออะไรเสร็จก็เลยขึ้นไปอาบน้ำเดินเมื่อยขาก็เลยอาบน้ำ
อืม โอ้
เดินเดินเดิน เดินรอบต้นกล้วยเลย
อืม
โอ้ติดแต่ปลาดุกเนาะ
ไม่เอาลงไป มือบอ
เอออ้าวกระดึบกระดึบกระดึบ ไป ทางโน้นทางโน้น เออ
ปลาดุกหลายอย่างนี้ต่อเลง
อืม
งั้นวันพระจับไว้ให้ต้นข่ายมือ
ฮ่าฮ่าฮ่า
พรุ่งนี้เขาจะ พาเราไปฉีดยา
อืม ได้
ลงไปช่างรถเลย เขี่ยมันลงน้ำให้เนี่ย โอเคแล้วค่อยมาซื้อ
อ่า <laughs>
ปลาต้องการแล้วไม่ติด
นี่ตัวหนึ่ง
ตอนนี้นะ เราต้องการ
อืม อืม
ปลาขาวธรรมชาติ
ปลาขาวก็มีเนาะ
โอ้โห
โอ้โห กินทบๆเลย
ตาย
ตายเลย
ตายตัวนี้มันตาย
<laughs>
ตาย
ตายก็เอาให้ช่างโลดไป
อยู่ในกระถางนี่แหละ
ย่างเลย
<laughs> พอยัง
เดี๋ยว
ยังบอก
ยังอีกทีแล้วละ
<laughs>
กระป๋องมัน ไม่ได้โลเลยกระป๋อง7 ขีด
อืม
4 โลก็ 5 โลกว่า5
<laughs>
โลครึ่ง
อืม
4 โล 5 โล
อยู่ไหนปลานิลนี่เอ ยวานใส่ละบาด เอาแต่มองเก้านี่บ่ติดแต่ปลาดุกตัวเก้านี่
เอาหาดีไหมนะครับ
บ่ครับ
ไม่เอานะ
อืม อืม โอ้เพิ่นได้เฟืองมาลงคักแล้วเนาะ
เออมืดเปลือง
อืม
เปลืองเต็มผมอยู่กัน
บ้า
สองกองใหญ่ๆเนาะได้105กระสอบคือเขา
ป๊าโธ่ เข้าหั่น
เออ
โอ้
ขนาดนี้
อย่างหลายเลย อืม
ไปทางใดคือเงียบแท้ละบัด
ดึมดำดึมดำอยู่
ไปทางใดล่ะทางรถมองเก่านี่บ่
พี่ก็ได้พี่ อืม
นี่ก็ได้สิ
พี่ก็ได้
ติดหินซะบ่เนาะ
อืม
ติดเด้อ
ขี้งมทิ้งไว้เนี่ยแล้วติดหินไม่เอาขึ้นแล้ว
เออไม่ขึ้นแล้วเสีย ต้นมาพรุ่งนี้แล้วก็ดำ นี่อีกเลยเสีย
เดี๋ยว
โอ้โห
ไหนยัง
ครับ หนึ่งสอง
เออ
จอมขาดเลยจอมจี้จุ
<laughs> อุ้ยพุ่นน่ะ โอ้ย
เออปลาดุกตัวเก่าอีกแล้ว
ขึ้นมานี่นะ
อันนี้อีหลีดิ
<laughs> ว่า โอ้
คือนะแต่แท้บาท
บ้า
น่า
จริง
จริงๆครับ
ไหนไหนไหนยกไปยกไป
มาคาดเสียกินไม่ได้ครับ เสียละเสียเอ้ยได้แค่นั้นแหละ ปล่อยไว้นี่แหละครับ
เดี๋ยว ผมเกงเองเดี๋ยวผมลงเองแป๊บนึง
โอ้
เกงยังไม่ได้ซักเลย
เอาอย่างนั้นเลยวะ
อยู่ในก้า
โห
แป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs>
เกงอยู่ในก้านะไม่ลงผมลงเอง
โอ้
ติดหินเนี่ยวะมันมีหินก้อนหนึ่ง
อ้าวติด จะลงไหวไหมนั่นน่ะลงไม่ไหว
ลงไหวดิลงให้ลงให้ นะฮะจะลงนะ
ผมบ่ได้ผม
ทำไมอ่ะ
มันอยากเป็นตะคริวจี
ไม่หิว ก็หูแต่ว่าตอนนั้นมีหินเยาวานไปทางล่างหรือยังบอกอยู่ว่าทางกองฟางพี่นะ
<laughs>
ก็มัน ประจำนะหิน
ไปเสียลาวลงลาวสูง
เออ <laughs>
เอามาแบตเตอรี่มานำครับเสีย แบตเตอรี่ผมมาด้วย เอาปลาไว้
คนหวานนะ
กระต่ายคือเขา
มีหินอยู่
เนาะ เพราะว่าปลามันหายใจบ่ได้
แม่น <laughs>
นี่นึงก็เอาแล้วกับต้นมอง
บ่า หินใหญ่บ่
ครับ
โอ้
ซ้ำกลับไปแล้วมะพร้าวผมเลย
ปาโถ
แล้วแม่โขจกเนาะ
อืม
เสียเราลง
<laughs>
เพราะอยากเป็นตะขิววะสั่งรถนี่นะค่าตัวนี่
โอ
ซี่ตึงๆแล้วเอารถ
้ บ้า อืม
มันทอกที่ป่ามันนอนคุลู
มันดีด
ซี่ตึงๆแล้วเอาเลยตะขิวกินขาดตัว
<laughs>
ผมเคยตกไอ้ตู้ฟอร์เทนเนอร์นะ
บ้า
ไปทำงานอยู่สวนบุรีไปเสื่อม ไปคาบเล็กนั่นไหม
เออ
ผู้นึงลึก4 เมตรเนาะ
เออ
ผู้นึงเอาโหดผมก็เอาที่แหละ
เออ
ผมเสื่อมปุ๊บมันไงดากผมลงบาด
โอ้
โอ้ยตึกลงได้ห้ามขึ้นรถเลย
<laughs>
ตีงไม่ได้เลยไหม ห้ามแบบพานั่งไปนี่เลยดิ
ว่า โอ
โอ้ยหม้อหังกะดีกระดอหม้อไปได้อำเภอปาปากนครพนมนี่นะ
้ ปาโถ
เจ็บส้นตีนนี่แทงเข้าเลยส้นตีนนี่2 เข็มจุบจุบ
อืม โอ
พรุ่งนี้เดินได้หรือ้เดินได้อะไรไหม
บ้า
โอ้เก่งขนาดเรา
โอ้ยาเราดีอีหลีเนาะ
ว่ามันเจ็บตอนเท่าทีแล้วล่ะบ้านี้
<laughs>
ตีนเขากระตุกบ่ได้กึ่งได้ยังไม่อุบลงเลย
อืม
โอ้ปลาติดหลายเสียเอ้ยแห่ขาดเลย
เอ๊ะ
ปลาติดเยอะเลย
เที่ยวนี้นะ
แห่ขาดเลยนี่ตุ๊บตับตุ๊บตับ
<laughs> โอ้
โอ้ลงเลยเสีย
โอ
ว่ายน้ำเถอะ
้
ค่อยๆได้เสียมันที่สั่นครับลง
เออ
ค่อยจะลุยลงเลย
เอาละครับ ป๋าลือลงมือเองเลยครับ โอ้พุดา
เจ้าของบ่อ เจ้าของบ่อลงมือ
อื ม <laughs>
ได้ดำได้เสียเอาตีนสุดๆหัวลิบหัวเลย
โอ้ ลึกบ่ป๋า
อ่ะ
บ่
ไปยัง
ป๋าเถอะ
ได้แล้วครับได้ครับ
เอา ซ้ำนี่
เออ
อุ้ย
ขี่ชนสวนเราก็ได้เลย
โอ
มันติดหิน
้
มันมีหินก้อนหินอยู่
โอ
เอาเท้าเขี่ยๆกันหลุดแล้ว
้ โอ
ก้อน้นึง
อยากให้ป๋าลือเล่นน้ำซื้อๆ
น้ำใหม่
<laughs>
เห็นปะ
เราก็ได้แต่ปลาดุกบาด
นั่นนั่นนั่น
โอ
พอป่ะเนี่ยเสีย
้ โอ
พอเลยบาด้ ปลาดุกก็ตัวใหญ่ก็เก่าบาด
โอ้
พรุ่งนี้ไม่ได้ขายไม่ได้ขายเก็บไว้ตอนแล้ว
โอ้ อืม
ปลาดุกมาอยู่นี่เยอะนะนะนะ
เยอะครับ
อืม
ปลาดุกมาอยู่นี่บ่อดีเยอะปลาดุก
อืม
หลายอีหลีปลาดุก ปลาดุกมันลุดออกมาแต่ข้างบนแล้ว
โอ
วันนั้นบอล้แตกไง
โอ
ฝน้มาบอแตก
ผมมาบ่อแตกเลย
ไปไหนล่ะ
<laughs>
ไปลงบอลไปก่อน ยังไม่ต้องการวันนี้
เออลงเร็วเนาะ
ไป
เอาไปเฮ็ดหยังกินป่ะนี่นั่น สั่งรถ
เอาไป
ต้มบ่
ต้ม
เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่
ต้มไปวัด
โอ้
ก็ไปวัด
วัดด้วย
ครับ
เก่งจัง ต้มไปวัดนะฮะ
<laughs>
มีอะไรดีๆก็ลงมาได้โยมเด้อ
<laughs> ครับ เพื่อนกันเลย ใส่เรือลงมา ไป ไม่เอา